กลัวจริงแล้วนะเว้นดูดีๆด้วยจับภาพกู
โอเค
จับภาพกูเนี่ยแต่ช็อตไฮไลท์ต้นคลิป
เออสัจภาพมึง มึงจะทำไม
เฮ้ย
เฮ้ยฆ่าตัวที่กูยิงเอาไว้นี่หว่า
เอเชียได้ไงอ่ะเอเชีย
เออ
พี่โดมลุย
จับภาพ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ลุย
นะจับภาพ
jump scare
จับภาพนะจับภาพดี
ไฮไลท์ดิ
เฮ้ย
เอ้ย
ไอสัตว์กูได้ เอ็ม วี พีสักทีเหี้ย
เจ็ดเค
ได้ปะ
ทำไมหลังกูเจ็บวะ
อ้าวเฮ้ย ไปเอดีกว่า
ใครยิงกูวะ
ไปเอไป
ไอ้นายมึงยิงกูทำไม
เฮ้ย Molotov Molotov
เออ
เออ
แล้วโดลี่ก็จะโทษกู
ไอ้นายแม่งยิงกูไปครึ่งแล้วอ่ะ
กูว่า
ยูกิทีวีสี่สาม
เจ็บอยู่มันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่
ชื่อแม่งดูปัญญาอ่อนชิบหายกูมีระเบิดกูมีระเบิด เรามีระเบิดนะ
ไม่วางเป้าหัวแต่ว่าเพื่อน
โอ้ย มึงจะปาใส่พวกเดียวกันเองทำไมเนี่ย
เอ้ากูผิดใช่ไหม
มึงยิงตัวมึงยิงกูด้วยเนี่ยโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยเพื่อนโหดนะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนกดเครื่องคิดเลขอยู่
สวยฟอเรน
คือคิดเลข
กดขึ้นเลขแม่ง
กดเครื่องคิดเลขว่ะ
เทคไน
กูกำลังดวลปืนกับมัน
กูแค่นี้ก็จบได้สัตว์
สวยโอเว่น
สวยงาม
อ้าว ทำไมกูไม่ได้สกอร์เหี้ยอะไรกูยิงแม่งเป็นสามแม็กที่เหี้ยโคตรเหี้ยเลยนะ
ไหนค่ะ
assist กูยังไม่ได้
เฮ้ยกูได้ระเบิด จัดการเอง
โอ้โหสัตว์
โอ้
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ ถ้ายิงไปโดนเยอะ
โอ้โห
เอาเลยผมคนเดียวเลย
ใช่
มันตรงไหนวะ
โอเค อืมอร่อยว่ะ
เอาเฮ้ย
เปิดบัตร
ตัวเปิด
เออ
แกแค้นอ่ะ
เล่นมีดเปล่าเล่นมีดเปล่า
เอื้อ
มารุกะมาเจอมีดกันดีกว่า
เอื้อ ไอ้เหี้ยเว้นฆ่าสามตัวติด
มารุกะมาเจอมีดกันดีกว่า นี่มารุกะปะวะนี่มันโดริ
โอ้โห
มารุกะอยู่ไหนวะมาดินี่มาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ย
โอ้อะไรเนี่ย
เอื้อกูตายกี่ตัวแล้ว
เอ้ยกูจะเล่นมีดกับมาดูกะ
เอื้อ
เฮ้ยเธอขาทำอะไร เธอชักปืนมาเลยอะ
มาดูกาเหลี่ยม
ไอ้สัตว์ อ้าว
อืม ไม่จะยิงโดริสักหน่อย เอ้ย จริงโดริก็โดนโดริยิง
โอ้เฮีย
เฮ้ยตัวลอยอีกแล้ว
ลอยเลย
มาโดกะ
เอื้อ
เอา
ไม่นะ
เฮ้ยมาโดกะมาโดกะตีโดน มาโดกะ
อะไรวะ
เมื่อกี้ เกิดมาโดกะเกิดต่อหน้ากูเลย
โอ้
เอ้ย
เอา เอา ไม่ได้ยิงกูขอยืม เอา
<laughs>
อะไรครับเนี่ย
อ้าว กูตายเว้นสี่ตัวรวดเลยเนี่ย
ใช่ไหน
อ่ามันบุกมันบุกเอเลยมันบุกเอเหรอ
ใช่ใช่เอ
ตามมาตามมา
โหจะบุกเลยเหรอ เฮ้ยบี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 
เรากล้าหาญ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไปบุกดิ
บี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 เร็ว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 
อะไรอะไรอะไรคือรูปตาตรงนั้นนะ
บีเหรอ
แฟดเหรอ
เออเดี๋ยวไปบีฉัน
เร็วเข้า
เฮ้ย
ช่วยด้วย
โอเว่น
เออพี่เวทเก็บหมดเลยพี่เวทเก็บหมดเลยพี่เวทเก็บหมดเลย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 
เหลือแค่พิวดีพายคนเดียว
โอ้โห
เก็บหมดเลยเก็บหมดเลย
โถ่เอ้ย
โอ้เว้นไม่ใจเลยว่ะ
นี่ไง
เดี๋ยวจัดการให้เว้นไม่ต้องกลัวผมแก้แค้นให้
สองนัดสองนัดยิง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 เออ
ไหนมึงไหนหนีสู่กันอ้าว
เอาเฮ้ยไอ้นี่รัด่กู
โอ้เย
โอ้ย
เฮ้ยยิงหัวเพื่อน
ไอ้นาย ไอ้นาย
เฮ้ยยิงหัวเพื่อนลืมไปไม่ใช่ผิวปลาย
โอ
รอเว้นมันดักเว้นอยู่มันดักเว้นอยู่ระวัง
้
มันเองแล้วเหรอ
มันอะเอ้ยเอเอ
โอ้วิ่งข้าม
กลาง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 
วิ่งข้าม
พี่โดมพี่โดมประตูประตู
บนว่างบนว่างบนบนบนว่าง อ่าอ่าอยู่แถวพี่โดมหมดเลย
ประตูประตู
ก็มาดิวะกูให้หมดเลย
ประตู
โอ้
มาดิมึงก็มาดิวะ
กูขอยิงไอ้ไอ้คลิปอีกไกลทีนดิ
อะไรเนี่ย
หัวแต่
เฮ้ย เอเอ
เออะไร
มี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 
เอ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 
เฮ้ย
โห มันเข้าเอมันเข้าเอ
มันไม่ให้ผมยิงเลยว่ะ เฮ้ยเอสองเอสองบอมดรอปบอมดรอปบอมดรอป เอตัวเดียวเอตัวเดียว
สวย
เกมหมดแล้ว
ไอ้กายรัดกู
ลาดก็หีนะพี่เว้น
เฮ้ย
รัดกู
อะ
เฮ้ย
พี่โดม
เอาเมื่อกี้ตายเหรอ
ปืนกู ออนมาแล้ว
บีหรือเอไก
บี
เบ ริเฟอร์
มันอยู่กลางอ่ะอยู่
เฮ้ย
บีโพง
กลางสามตัว เฮ้ยยิงดินาย นายมึงยิงให้โดนโอ
ชิบหายแล้วไง
้
โอเว่นผมรู้โอเว่นมีออฟอันเดียวโอเว่นก็สามารถชนะได้
สามตัวเฮ้ยได้สี่ตัว สู้ๆอ้าวตายแล้วพี่บ๊ายบาย
โอ้ย ไม่ตาย
บ๊ายบายละบ๊ายบายละ
วิ่ง
เฮ้ย
เอ้ยเกินไปเกินไปโปแล้ว
โผล่แล้ว
มันคือรูปอะไรวะ
บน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 
อ๋อยิงในควัน
มาขวาขวาเว้นขวา ซ้ายเว้นซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
จะซ้ายจะขวากันแน่ดิฮะ
ซ้ายซ้ายซ้าย เออ
เฮ้ย ยิงยิงยิง
โอ้
เออ
อะไรเนี่ย
เกือบรอ
คว้างปืนทิ้งเลย
นายเข้าไปไหนนายตายเลย
ไม่เชื่อ
กูพร้อมชาร์จมึงก็มาดิ
โอ้มาจริงด้วย
ไปไปแล้ว เฮ้ย
ลาดกูอีก
ฟาด
ระวังนะสไน
เออ
เฮ้ย
บอกแล้ว
ข้างในข้างในข้างในจะตาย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  พี่เว้นพี่เว้นต้องถามมันต้องถามมันต้องถามต้องถามมัน
ตายแล้วตายแล้วมัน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 ตายแล้ว
อย่าเอาอย่าเอาจริงขอร้องอย่าเอาจริง
พี่เว้นไอไอเอเคเอเคเอเค
โอเคอะไรกาเจ้าเหรอ
เอเค เอเค
อย่าปั่นกันนะอย่าปั่นกันนะ
เอเค พี่
เอ้ย
ขอคืนหน่อยเถอะ
ชาร์จเลยชาร์จเลย
ชาร์จทำไม
ปาระเบิดปาระเบิด
กูจะปาระเบิดเข้าไปนะจ๊ะ
ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลยโอ
ชาร์จด้ิ ชาร์จเออ
เป็นไงพอเอาจริงก็ได้แค่นี้แหละ
สไนกูไปไหนวะ
สไนกูไปไหนปืนปืนขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
เฮ้ยคิวกู
โอนี่จุง
กลางไม่น่ามานะ
เฮ้ยฝั่งผมมีเสียงเต็มหมดเลย
บีก็เหมือนกัน
นี่เชื่อกูกูว่าแล้วไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยกายกูว่าแล้ว
โอ้
โอ้โห
โอ้ support แย่ง
เข้าไปแบบ
support support เอาเลย
เออ support support ทำงานหน่อย
support นี่เป็นไง
โอ้ support ไม่ทำงานเลยทำอะไรเนี่ย
support นี่เป็นไง
โอ้ support ไม่เป็นงานเลย
ใจเย็นเล่นใหญ่ใจต้องนิ่งยิงไปเอออย่างนั้นเลย
เอ้ ย
เล่นใหญ่ใจต้องนิ่งเว้นรอตีนมันโผล่ยิงตีนมันให้นิ้วหักแล้วมันจะเดินไม่ได้แล้วก็ไปยิงตามมัน
ซ้าย
ยิงตีนิ้วหัก
เฮ้ย เดี๋ยวนี้
จริงๆนิ้วหักคือยังไงวะ
นั่งดินั่งยิงดินั่งยิงดิ
จัดการ
อย่าอย่าเพิ่งยิง
มันบาดเจ็บมันบาดเจ็บมันเลือดไหล
เอเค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 
เลือดแม่มึงอะไร
ใช้มีดดิเว้น assassin น่ะคิวเลนน่ะ
คิดเล่นควายไรเอาชนะก่อน
มาอยู่ใต้ตีนเว้นอยู่ใต้ตีนเว้น
โอเว่น
มามามันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางเอ
เลือดมันน้อยมากมันเลยไม่กล้าสู้อย่างนั้นแหละ
อ
โอ้
นี่ลูกศิษย์ เออลูกศิษย์
อ๋อ
ดีมากดีมากลูกศิษย์ทำดีมาก หน้ากากกูไปแล้วเนี่ย
นี่แน่
เอใช่ไหม
เป้าอ่ะพี่โดมพูดเทียบ
นี่แน่
Flash
นี่แน่
โอ้แฟด
Flash
แฟดบ้านป้ามึงเยอะจัง
แตกห้าเป็นไงล่ะ
เยอะชิบหายเลย
โอ้โห
เฮ้ยอ่าอยู่ล่างอยู่ล่าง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 
ไม่กลัวไม่กลัว
มันอยู่บน
มันอยู่บนนี่หว่าล่างหมด
ไอ้สัตว์ โอ้ยไก่แจ้งโง่อีกแล้ว
อะไรผมไม่ได้บอกว่า
เออ โคตรโง่เลย
ผมไม่ได้บอกว่าล่างไหน ผมบอกว่าล่าง
กายโง่
โอ้
ลุยเลยไม่ต้องกลัวอย่าอ่อนไหว
พี่โดมแท็กแท็กเอ้ยระวัง
ลุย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 
แท็กเลยแท็กเลยบุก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 แท็กเลยแท็กเลย
เห็นแล้ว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 
โอ้ย
เปิดทาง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 
กระโดดลงไปอย่าหวั่นไหว
กระปับปรายปราปรา
กล้าหาหน่อยกล้าหาหน่อยพักพวก
เจ็ดนัด
โอเว่นเป็นบ้าไปแล้ว
อะไรโหดเลยเฮ้ย
กล้าหาหน่อยพักพวก
อ้าฮ่าไฮ
ก็หาหน่อยพักพวก
รุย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 
กล้าหาหน่อย
อย่า
คำพูดที่
พักพวก
ไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวไปไปไป
ดูโง่มาก
อีกตัวมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวไม่มีใครรับฟอระเบิดเลย เฮ้ยมันปลดระเบิดมันปลดระเบิด
เราเอ้ยกูมัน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 กู
ไปไปโอ้
มันเหลือแค่น้องหมวย นั่นไงไอ้โง่
กลางแตกแตกดิเอออ้าวกูแตก
ไอ้กาย
ขอบคุณ
โง่
โง่
แม่งสัตว์
ได้กูฆ่าได้คนหนึ่งละกา
ก็ได้แค่นั้น
โอ้โง่จังวะ
เมื่อไรยังไงเราก็ชนะเว้ย
ชนะก็หีแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
ปัง
ฆ่าตัวตายเถอะ
พี่เวนยิงให้โดนดิ
ปัง
เอออยู่ล่างอยู่ล่าง
ซ้ายเว้นซ้ายเว้นเอารู้สึกฉับไวเหมือนชาว
พี่เวนขวาซ้าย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 โอ้
ชาวเมืองลาว
ทิ้งระเบิดไปทิ้งระเบิดไป
หลังเว้นหลัง
มันไม่ตามมาหรอก
มันวาร์ปได้
มันไม่ได้โปรไว้พี่โดม
<laughs> จะโผล่ไปทางนี้เลยระวัง
ใครมันตีบ้านกูนักหนาวะ ผมไม่ใช่พี่โดมหรอกน่าจะเป็น
นั่งดูทีวีชิวๆเนี่ยรอจบ
น่าจะเป็นไอเฮเตอร์ ตีบ้านเหมือนกัน อ่า ใครวะ ช่างมัน พี่เวนเหลือคนเดียวพี่เวน
ชูชู
คุณแม่กำลังจะบอกให้กายหุบปาก
มันจะโดดออกมาทางทางซ้าย เตือนแล้วนั่นไง
ซับเลยเก๋ๆ
โดดจริงด้วยไอ้เหี้ย
เออ
เป็นไงเดี๋ยวเราก็พลิกชนะเชื่อกู
โอ้ โอ้